เอาละครับเรามาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วครับผม รู้สึกว่าตอนที่เราขึ้นมานะครับเราทิ้งปืนไปหมดเลยนะครับผมเราต้องจิกปืน ปล่อยฉันไปเดปล่อยไปเด เรียบร้อยวิ่ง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  แล้วก็ใช้มีดจาม ถอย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 เดี๋ยวเราตายแน่ยิง เรียบร้อย
Thank God. Weapons. Almost no ammo though.
แต่ มีศัตรูอยู่แค่2คน เราได้มาปืนนึงนะทำไมเพื่อนเรามีหมดเลยล่ะ ไม่เข้าใจจริงๆ โอ้สั่นสั่นสั่น เนี่ยครับคลังอาวุธ เรียบร้อย
Shit, stay low. More guys.
เฮ้ย โอ้สั่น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  โอ้ นี่ครับปืนนี้ครับปืนนี้ครับ เพราะว่าครับว่าเราไม่ต้องใช้แล้วครับ นี่เราไม่ต้องเล็งเลย เรายิงเดียวก็ได้ครับความจริงแล้ว อันนี้ครับผมเราจะเลือกไปทางไหนก็ได้ครับมีค่าเหมือนกัน ก็คืออย่างนี้ แต่ว่านี่เราต้องยิง เรียบร้อย นะครับเราเจอแล้วครับอาวุธของพวกเราอาวุธที่เราตามหาอยู่ มันจะดูแปลกๆจากเดิมสักหน่อย โอ้โห เราเข้ามาไม่ได้ครับผม เราต้องใช้ C4 จำนวนมากถึงจะเข้าไปได้ ผมจะพยายามไปให้ได้มากที่สุดนะครับผม แม้ว่าซับจะมาช้ากว่าภาพก็ตาม นะครับ ก็ได้แล้วครับผม ช็อตกัน นะครับส่วนที่มันที่สุดของภารกิจนี้คืออยู่ที่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยว ยังไม่ถึง เดินไปเสร็จเองอะ เดินไป ยังไม่มันที่สุดครับผม สำหรับใครที่บ้ากระห่ำก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ส่วนที่มันที่สุดของภารกิจนี้ก็ต้องถือ ปืนกล เสร็จปั๊บ เราก็ต้องเดินไปเปิดแล้วก็สอดไปเลย ฮ่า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 ทั้งที่ไม่ต้องเล็งก็จะมันนี่ครับ แล้วก็หลบ แล้วก็สาดมา โอ้ยเกือบตายหลบก่อน ผมกลัวตาย หลบไปยิงให้มันกัน เย้ มาแล้ว ข้างหลังนั่นข้างหลังนั่น นี่ไง ยังมีอีกใช่ไหม โอ้ หลบก่อนหลบก่อน เออกระสุนเหลือ10หน้าเด้งไม่เป็นไร อ้าวโหเสียดายทิ้งช็อตกันไปแล้ว ช็อตกันยิงก็น่าจะมันเหมือนกันนะ เฮ้ยมีเงียบดีจัง มาแล้วแล้วครับผม เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย จึ๊ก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  เอ๊ะ
Where the hell is Kirilenko?
คิริงโกคิริลิงโกอยู่ไหน โอ้โอ้ เรากำลังอยู่ไกลจากเท็กซัส130 กิโลเมตร Gentlemen compound shield from the blast อันนี้นะครับผม ถูกกันจากระเบิดนะครับผมเป็นกระจก
It's not entirely true we couldn't get into the weapons room, is it?
กันระเบิด มันก็ไม่จริงเท่าไหร่ที่เราจะเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม แต่ เราต้องการ C4 เยอะๆ
Fuck it already. Retirement would have been boring anyway.
อย่ามาช้าเกินไป เราใกล้ถึงศูนย์แล้ว โอเค โอ้โอ C4 แม่ แม่ บ๊ายบาย เดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยวมันก็ต้อง ระเบิดทำไมเราต้องถือปืนพกด้วย ยิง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  ยิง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  เรียบร้อยครับผม มันพังมาแล้ว โอเคออกไปเลยย่า โอ้คุณกองตกแล้ว รถมูเชียบออกไปแล้วไปไปไป นะครับ ชูชีพเลยอันเดียวคงใช้สองคนครับโอ้โอ ไม่ ปืนพก นะครับอันนี้ปราบเซียนจริงๆต้องถือนี่นะครับผมแล้วก็ยิงมัน นะครับผมเราต้องเล็งครับแล้วยิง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 เรียบร้อย เราต้องยิงมันก่อนที่เราจะสายไปนะครับถ้าสายไปแล้วเราก็จะตาย เฮ้ยจึ๊กจึ๊บฮึดจึ๊บฮึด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 มาเร็วๆมาเร็วๆฮึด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  เรียบร้อยเรารอดแล้ว เอ๊ะ อ้าวตกมาในเท็กซัสแล้วครับ เดี๋ยวก็มีคนมาเยี่ยมเราเนี่ยเอาล่ะหลังจากนี้เราทำไปต่อ
You ain't saying much.
I think you gotta ask Marlowe here. Thanks to him, I'm officially retired.
Yeah, hell of a job, Marlowe.
Me? Ah, shucks, sweets. What about you?
I don't know. It was cool, but, you know, this special ops shit, not my style.
Well, now we need to party, and I know an establishment you're gonna love. There's this girl called Chantel. She can
เป็นบ้านของไอคนนี้นะครับผม บ้านของที่สวมหมวกไหม เป็นบ้านเกิดของมัน แล้วครับนาพลมาหาแล้ว
At ease. You have the heartfelt thanks of the United States government.
ทุกคนได้รับความขอบคุณอย่างสูงจากอเมริกา
It's hell to say this.
แต่ขอโทษที่ต้องพูดอย่างนี้ แต่เราต้องการพวกคุณทั้งหมดมากับพวกเรา
Why, sir?
The Russians.
ทำไมครับ
Invaded.
พวกรัสเซียครับรัสเซียบุกมาแล้ว
Sir, no, they're not, sir. We just blew up
แต่ว่าไม่ว่านะครับแต่ว่าเราเพิ่งระเบิดไอ้นั่นไปนะครับผม
fucking capital. Yes. Invasion canceled, sir. Not here.
อะไรอย่าง
They're coming in through Alaska.
โอ้พวกรัสเซียมันมาจาก阿拉斯ก้านะครับ
Sucks to be right.
โอ้จบแล้วเย้ปิดแล้วครับผม นี่ เสียงไม่ค่อยดีเลยฮะ โอ้นี่ครับรัสเซียมาจากทาง阿拉斯ก้าจริงๆด้วยลองดูคืบเข้ามาครับผม ว่าแต่มันมีกำลังพลขนาดนั้นเลยเหรอ บ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมมาทั้งหมด13คลิปบ๊ายบาย